เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดที่ 5.4 ในข้อที่ 1 จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 20 ข้อย่อยเราทำพร้อมกันรวดเดียวเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 5.4 เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสามารถแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมครับ ทบทวนสูตรอีกทีหนึ่งเรามีสูตรเดียวนะแบบฝึกหัดนี้ เรามีหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองนะครับ สามารถแยกออกมากลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจที่มานะมาไง เราก็อาจจะลองคูณกระจายก็ได้นะครับหน้าคูณหน้ากลายเป็น หน้ากำลังสองเห็นไหมครับ หน้าคูณบวกหลังก็กลายเป็นบวกอยู่กับหน้าหลังนะครับ ตัวถัดไปมีลบ หลังคูณหน้าก็กลายเป็นลบหลังหน้านะครับ แล้วก็ลบหลังหลังถูกไหมครับก็กลายเป็นลบหลังกำลังสองซึ่งหน้าคูณหลังกับหลังคูณหน้าเนี่ยค่ามันเท่ากันนะครับ พอเป็นก้อนหนึ่งเป็นบวกก้อนหนึ่งเป็นค่าลบก็สามารถตัดกันไปได้นะครับ คำตอบก็เลยออกมากลายเป็นในรูปแบบหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ก็จบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองกับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนี่ยมันคือก้อนเดียวกัน ทำให้เวลาที่เราเจอพจน์ที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์อยู่ด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ลบอยู่กับพจน์ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์อีกก้อนหนึ่งสามารถแยกตัวประกอบได้เสมอเลยนะครับ เอาใหม่ครับเราเจอ x กำลังสองลบหนึ่งเรามองหน้าก่อน หน้าคืออะไรครับหน้าคือ x เพราะ x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสองหน้าคือ x หลังคืออะไรครับลบออกด้วยหลังหลังคือ1กำลังสองนั่นเอง หน้าคือ x หลังคือ1เพราะนั้นก็แยกมากลายเป็นหน้าคือ x นะครับ หน้าลบหลังถูกไหมก็ต้องกลายเป็นลบตัวหนึ่งแล้วก็บวกตัวหนึ่งกลายเป็น x ลบ1คูณอยู่กับ x บวก1นะครับ พอได้นะครับ ก้อนถัดไปครับ16 เรามองให้กลายเป็นอะไรดี16เราก็สามารถมองให้กลายเป็น4กำลัง2นั่นเองนะครับ เพราะนั้น4ก็คือหน้านะครับ หลังคืออะไรหลังก็คือ x ถูกไหม หลังคือ x เพราะว่าหลังกำลัง2เป็น x กำลัง2พอดี หน้าคือ4หลังคือ x หน้ากำลัง2ลบหลัง2มีสูตรว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังพี่ก็พูดก่อคูณไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องจำได้แล้วนะ ก็ต้องกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น4ลบถูกไหมกับ4บวก ก็กลายเป็น4ลบ x ก้อนหนึ่งกับ4บวก x ก้อนหนึ่ง นะครับ แต่บางคนไม่ชอบการเขียนสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นค่าติดลบ บางคนก็ทำให้กลายเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเอาลบคูณเข้าไปก็กลายเป็น ติดลบของ x ลบ4คูณอยู่กับ x บวก4นะครับ ค่อยๆตามพี่นะใครตามพี่ไม่ทันนะครับ ก้อนหน้าพี่ดึงลบออกมาดึงลบออกจาก4ก็กลายเป็นลบ4เพราะว่าลบคูณลบ4กลายเป็นบวก4ดึงลบออกจากลบ x กลายเป็น x ค่าบวกเห็นไหมครับโอเค ตัวหลังนะครับ4บวก x กับ x บวก4ค่ามันเท่ากัน ถ้าเกิดเขียนแบบนี้ก็ถูกนะครับหรือเขียนแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับแล้วแต่เลย ลุยต่อนะครับหน้ากำลังสอง ก้อนนี้หน้าคือ x นะครับหลังคืออะไรเอ่ย หลังคือ8นะครับ8กำลังสองเป็น64เลย ก็กลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็กลายเป็น x ลบก้อนหนึ่งกับ x บวกก้อนหนึ่งหลังคือ8เพราะนั้นก็กลายเป็น x ลบ8กับ x บวก8ใครจะเอาเป็น x บวก8ขึ้นก่อน ก็ไม่ผิดนะครับเขียนได้หมดเลย หน้าคือ x หลังคือ12คือจริงๆแล้วเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องเขียนรูปแบบนี้เราก็ปิดตรงกลางทิ้งไว้เลยนะ x กำลัง2ลบ64ก็กลายเป็น x ลบ8 x บวก8ก้อนนี้ก็กลายเป็น4ลบ x กับ4บวก x x ลบ1 x บวก1 x ลบ12 x บวก12เลยก็ได้นะครับพยายามฝึกทำให้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่พี่จะพยายามเขียนให้สำหรับน้องๆที่แบบ เพิ่งหัดฝึกมานะครับ อาจจะยังไม่ชำนาญมากค่อยๆไป หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2 x คือหน้านะครับหลังคือ12เพราะกำลัง2กลายเป็น144มีสูตรว่าเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเพราะนั้นหน้าก็คือ x นะครับหลังคืออะไรเอ่ย หลังคือ12ก็กลายเป็น x ลบ12คูณกับ x บวก12นั่นเอง ไปต่อเลยนะครับ225คือ15ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับลบอยู่กับหลังคือ x กำลัง2นะครับ เพราะนั้นหน้าคือ15นะครับและหลังก็คือ x นั่นเองนะครับก็กลายเป็น15ลบ x กับ15บวก x ก็จบแล้ว หรือบางคนจะดึงลบออกมาก็กลายเป็นลบของอะไรครับ x ลบ15คูณอยู่กับ x บวก15ก็ได้ ไม่ผิดนะครับ ลุยต่อนะ361คืออะไรครับ มันคือ19ใช่ไหมครับ19คูณ19กลายเป็น361เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็แยกออกมากลายเป็นหน้าคือ x นะครับหลังคือ19เพราะนั้นหน้าลบหลังก็กลายเป็น x ลบเท่าไหร่ครับ x ลบ19หน้าบวกหลังก็ต้องกลายเป็น x บวก19โอเคเรียบร้อยเลย เสร็จไป6ข้อแล้วนะครับต่อไปลุยต่อ จึ๊บ หน้าคือ x หลังคือ25นะครับก็กลายเป็น x กำลัง2ลบอยู่กับ25ทั้งหมดยกกำลัง2พอ25คูณ25กลายเป็น625หน้าลบหลังก็กลายเป็น x ลบนะครับหน้าบวกก็กลายเป็น x บวก หลังคือ25ก็เติมเข้าไปกลายเป็น x ลบ25คูณอยู่กับ x บวก25 ทีนี้คือเราพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องสามารถมองจากก้อนหลังมาก้อนแรกได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราเจออยากให้มีผู้นามก้อนหนึ่งให้เรากระจายก็คือ x ลบ25คูณ x บวก25ถามว่ากระจายออกมาได้กลายเป็นอะไรนะครับ แทนที่เรากระจายกันแบบทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะครับมันก็เสียเวลาใช่ไหม เราก็มองเฮ้ยมันคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็สามารถกระจายมากลายเป็นหน้ากำลัง2ลบ25กำลัง2ได้เลยนะครับก็กลายเป็น x กำลัง2ลบ625ต้องสามารถมองไปแล้วก็มองกลับมาได้นะครับ ข้อ8ครับหน้ากำลัง2คือ x กำลัง2หลังกำลัง2ก็คือลบด้วย30กำลัง2หน้าคือ x หลังคือ30นะครับก็แยกออกมากลายเป็น x ลบกับ x บวก นั่นคือ x ลบ30กับ x บวก30นั่นเอง หน้าคือ 3x ถูกไหมครับเพราะว่า 3x ทั้งหมดยกกำลัง2กลายเป็น 9x กำลัง2 1ก็มองให้กลายเป็น1กำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมากลายเป็นหน้าก็คือ 3x นะครับหน้าลบหลังก็คือลบอยู่กับ1นะครับคูณอยู่กับหน้าบวกหลังก็คือ 3x แล้วก็บวกอยู่กับเลข1พอได้ไหมครับแบบนี้ ข้อ9ข้อ10ครับ 4x กำลัง2นะครับก็มองให้กลายเป็น 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ได้ มีลบอยู่ครับด้วย49คือ7กำลัง2เพราะฉะนั้นมันก็ออกมากลายเป็น หน้าลบหลังนะครับกับหน้าบวกหลัง 2x ลบ7กับ 2x บวก7 16ครับก็คือ4ถูกไหม x กำลัง2ก็คือ x กำลัง2ก็กลายเป็น 4x ทั้งหมดยกกำลัง2มีลบด้วย169คืออะไรครับ13กำลัง2นั่นเอง เพราะนั้นก้อนนี้ก็แยกออกมากลายเป็น 4x ลบ13กับ 4x บวก13นั่นเองนะครับ ไม่ยากนะ12ครับเรามี 4x เรามี 49x กำลัง2ก็คือ 7x กำลัง 7x ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ลบด้วย81คือ9กำลัง2นั่นเอง เพราะนั้นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็ต้องกลายเป็น 7x ลบ9กับ 7x บวก9นะครับ25คือ5กำลัง2นะครับเพราะนั้นก้อนแรกก็กลายเป็น 5x ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย อะไรเอ่ยกำลัง2กลายเป็น121ก็คือ11กำลัง2เลยนะ ก็แยกออกมากลายเป็นหน้าคือ 5x นะครับ แล้วก็หลังก็คือ11นะครับก็แยกกลายเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง 5x บวก11 5x ลบ11 196ครับคือ14กำลัง2เพราะฉะนั้นก้อนแรกก็คือ 14x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบอยู่กับก้อนหลังคือ100 100คือ10กำลัง2นั่นเองนะครับก็แยกออกมาหน้าคือ 14x หลังคือ14หลังคือ10นะครับก็กลายเป็น 14x ลบ10กับ 14x บวก10เลย ทีนี้ในบางข้อเนี่ยที่เราสามารถดึง เลขออกมาได้อย่างเช่นในข้อที่14นะครับ ข้อ14เราสังเกตว่า196กับ100เนี่ยมันมีตัวร่วมถูกไหม ก็คือ196ก็หารด้วย4ลงตัว100ก็หารด้วย4ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแนวคิดที่2เราอาจจะเริ่มต้นจากการดึง4ออกมาก่อนนะครับ4คูณอะไรได้196คำตอบก็คือ49นั่นเอง ลบอยู่กับ100ก็กลายเป็นลบด้วย25นะครับ ถูกไหมแล้วเราก็มองเหมือนเดิมหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับมันก็แยกออกมากลายเป็นอะไรเอ่ย 7x ลบ5กับ 7x บวก5ใช่ไหมครับพี่เขียนแบบเร็วๆนะสำหรับ แนวคิดนี้ ซึ่งถามว่า2ก้อนนี้ก้อนล่างสีแดงกับก้อนบนเนี่ยค่าเท่ากันไหมคำตอบก็คือเท่ากันนะครับแยกได้เหมือนกันเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าก้อนบนเนี่ยพี่ไม่ได้ดึงเลข2ออกมาไม่ได้ดึงเลข2ออกมาใช่ไหมครับถ้าพี่ดึง2ออกมาดึง2มามันก็จะกลายเป็น4นะครับก้อนนี้ก็จะกลายเป็น 7x ลบ5ก้อนนี้จะกลายเป็น 7x บวก10กลายเป็น 7x บวก5นั่นเองนะครับ2ก้อนนี้ค่าเท่ากันนะครับ เขียนแบบไหนก็ได้นะครับไม่ผิด ลุยต่อให้จบนะครับ ข้อ15เรามี81 81มองให้กลายเป็น9ใช่ไหมครับ 9x ทั้งหมดยกกำลัง2เรียบร้อย400ก็มองให้กลายเป็นอะไรดีครับ มองให้กลายเป็น20ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้นหน้ากำลัง2ลบหลัง2ก็สามารถแยกออกมากลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็คือ 9x ลบกับ 9x บวก ลบอยู่กับ20กับ 9x บวก20 64ครับก็มองให้กลายเป็น8ถูกไหม 8x ทั้งหมดกำลัง2 225ทำมาบ่อยแล้วนะ15ยกกำลัง2นะครับ ก้อนนี้ก็แยกออกมาให้กลายเป็นอะไรเอ่ย 8x ลบ15กับ 8x บวก15นั่นเอง144ครับมันคือ 12x กำลัง2ลบอยู่กับ441คืออะไรเอ่ย21กำลัง2นะครับแยก factor ออกมากลายเป็น 12x ลบก้อนหนึ่งกับ 12x บวกก้อนหนึ่ง ใครจะแยกต่อโดยการดึง3ดึง3ออกมาก็ได้นะครับมันจะกลายเป็น9คูณอยู่กับ 4x ลบ7กับ 4x บวก7ข้อ18ครับเรามี1ก็มองให้กลายเป็น1กำลัง2เลย289มองให้กลายเป็น17ก็กลายเป็น 17x ทั้งหมดกำลัง2หน้าคือ1หลังคือ 17x เพราะนั้นก็แยกออกมากลายเป็นอะไรเอ่ย1ลบกับ1บวก ใช่ไหม1ลบ 17x กับ1บวก 17x ถ้าเกิดว่าไม่ชอบทำไงก็ดึงลบออกมาก่อนก็ได้กลายเป็น 17x ลบ1กับ 17x บวก1 บางคนมองไม่เห็นอ้าวพี่เขียนใหม่ดีกว่าติดลบของ 17x บวก1คูณอยู่กับ 17x ลบ1นะครับประมาณนี้ ต่อไปข้อที่19ครับข้อที่19 529คือ23กำลัง2ใช่ไหม อุ้ยขอโทษทีต้องมี x ด้วยนะครับ 23x ทั้งหมดกำลัง2นะครับลบอยู่กับ625 625คือ25กำลัง2นะครับ ก้อนนี้ก็จัดรูปออกมากลายเป็น 23x ลบ25กับ 23x บวก25นะครับ พจน์สุดท้ายนะครับ961คือ31ทั้งหมดกำลัง2นะครับ900ตรงนี้ก็คือ30กำลัง2เพราะนั้นหลังก็คือ 30x หน้าคือ31หลังคือ 30x นะครับหน้ากำลัง2ลบหลัง2มีสูตรว่ากลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็กลายเป็น31ลบอยู่กับ 30x กับ31บวกด้วย 30x เลย ถ้าไม่ชอบก็ทำเหมือนเดิมนะครับสามารถดึงค่าลบออกมาได้กลายเป็นติดลบของ 3x 30x ลบ31คูณอยู่กับ 30x บวกด้วย31อุ๊ปส์ ประมาณนี้นะ ลุยต่อไป แบบฝึกหัดที่ 5.4 นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่ง เรามีทั้งหมดอยู่ 20 ข้อนะครับใช้สูตรเดียวกันทุกข้อเลยนะครับเป็นการฝึกเฉยๆนะ ให้เราสามารถแยกหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองกลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้ เพราะนั้น concept ในการทำโจทย์ชุดนี้ทั้งหมดเลยก็คือต้องคิดให้ออกนะว่าหน้าคืออะไรหลังคืออะไรใช่ไหมครับ จะว่าไม่ว่าจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ต้องดูถูกไหมว่าหน้าคืออะไรหลังคืออะไรสองหน้าหลังเป็นยังไงนะครับเครื่องหมายเป็นยังไง พจน์ที่มันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังสองเนี่ยก็ต้องดูถูกไหมครับว่าหน้าคืออะไรหลังคืออะไรก็แยกออกมาอีกทีหนึ่งว่ากลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังให้ทุกข้อหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับไม่น่ามีอะไรมีปัญหา นะครับ ก็ดูผ่านๆอีกทีหนึ่ง ข้อไหน รู้สึกว่าติดนะครับหรือว่าไม่ตรงนะครับหรือยังไงก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่างๆเดี๋ยวพี่อาจจะ แวบไปดูซะหน่อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีความรู้เรื่องไหนที่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจ เชื่อพี่นะคะ